กลุ่มสุดท้ายแล้ว
3 ครั้ง
ย่อลงไปโค้งห้ามก้มนะหัวจะชนไปหายใจเข้าลึก อย่าลูบอย่าลูบไม่ลูบหน้าถ้าลูบหน้าเราจะจมว่ายน้ำ นานๆกว่านี้
คว่ำหน้าเตะขาลอยตัว ท่าเตรียมท่าเตรียมท่าเตรียม
ขาลอยตัวให้นานกว่านี้
แขนตึงออกแขนตึงออก คว่ำหน้าเตะขาลอยตัว หายใจเข้าปิดลมกั้นไว้ ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป ต่อไป1 10 9
เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ากลุ่มนี้ผ่านก็คือผ่าน ทุกคนนะครับ
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวกดไปเลย เงยหน้าเงยคางไว้
เป็นการฝึกทักษะพื้นฐานนะครับ
เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า
ฝึกลอยตัวไม่ให้จมน้ำ
ดี เลือดขวดลงมาตามตัว
ถ้าเราทำทักษะนี้ได้ก็
ขวดเลือดลงตามตัวอย่าฮิคอ ลูบขวดตามตัวลงมาอย่าฮิคอ
เด็กก็มีโอกาสที่จะว่ายน้ำเป็นแล้วก็
เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้อย่าก้มอย่าก้ม
มีโอกาสที่จะไม่จมน้ำสูงนะครับ
ดี เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้เงยคางไว้ เงยหน้าเงยคางหายใจเข้ายืดอกยกตัว เงยหน้าไว้เงยหน้า เงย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  แงนหัวลง เงยหน้าขึ้น ยกขาขึ้นเงยคางขึ้น น้ำท่วมหูได้ท่วมตาได้ห้ามท่วมจมูกกับปากก็พอ หายใจเข้ากั้นลมอย่าทำแบบนี้แบบนี้ตอนนี้ติดลม
ช่วงวัยที่ น่ามาฝึกก็คือม.1 เพราะว่าเขาก็ยังไม่ โต เป็นสาวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าม.2 ม.3 มาแล้วเขาจะโตเป็นสาวมันจะฝึกลำบาก ช่วงม.1 ก็ยังพอดีอยู่นะครับในการฝึก ก็ถือว่าเป็นโอกาส เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ช่วยให้เด็กได้
ครูจับแยกๆเลยครับแยกๆก่อนเลย
อย่างน้อยๆก็มีทักษะที่จะช่วยให้เด็ก
แยกๆกัน
ว่ายน้ำเป็นนะครับ เวลาเขาไปเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองก็ จะได้ไม่เป็นห่วงเยอะนะครับเพราะว่าเขาก็มีทักษะพื้นฐานอยู่แล้ว
หายใจเข้าเก็บลมไว้ในปอดนะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ
กั้นลมไว้
แต่ว่าในกระบวนการและขั้นตอนฝึกก็ต้องมีความอดทนสูงด้วยนะครับ กว่าเด็กจะเป็น
ขออีก 10 นาที
แต่ละคนนี่ก็ต้องใช้เวลานะครับ <coughs> ตอนนี้ก็น่าจะผ่านนะครับก็เหลือไม่กี่คนครับแต่ว่าครูฝึกเขาก็ค่อยๆตะล่อมไป เขาจะค่อยๆพูดตะล่อมไปนะครับ ใช้เวลานะครับอดทนด้วย คนนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวคนนี้กับคนโน้นนะครับ แต่ว่าครูฝึกก็ทำเนี่ย ครูฝึกเขาจะประคบประคองจนกว่าแน่ใจครูฝึกถึงจะปล่อย แล้วครูฝึกก็จะเอาขวดน้ำที่อยู่ที่หนีบอยู่ขาออกนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยนะครับสังเกต จะมีหลายคนที่ครูฝึก เอาขวดน้ำออกนะครับ เด็กเขาก็จะลอยเองได้นะครับ มีเทคนิคและวิธีอยู่นะครับซึ่งเทคนิคก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ คือเอาลมเข้าไปในท้องแล้วก็แหงนหน้า ยกอกขึ้นนะครับยกขายกตัวขึ้นมันก็จะลอยขึ้นมา หายใจเบาๆนะครับ แหงนหน้าขึ้นมันจะยกขึ้นมามันเองโดยอัตโนมัตินะครับ
ให้รอทุกคนอีก5 นาทีแล้วค่อยเริ่มทำเลย ทุกคนถ้าเพื่อนเราไม่ผ่านมีเพื่อนเราคนนี้ไม่ยอมทำนะ ให้เรารู้ไว้เลยว่าคนนี้ไม่ยอมทำ
โอเคก็คงจะ ผ่านทุกคนนะครับแต่ว่าก็มีบางคนที่ครูฝึกเขากำลังพยายามทำให้นะครับ
เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้เงยตาไว้
นอกนั้นก็น่าจะผ่านนะครับ
แขนขนานกับผิวน้ำไป
โอเคครับ